วิธีเล่น เฟสบุ๊ค ให้ประหยัดอินเทอร์เน็ตทำง่ายๆ ให้เราแตะแอป เฟสบุ๊ค แตะเมนูเส้นสามเส้นขวามือบนสุด แล้วให้เราแตะการตั้งค่า ให้เราเลื่อนลงมาตรงหัวข้อการตั้งค่า แตะสื่อ ปกติระบบจะทำให้อัตโนมัติ ปรับแต่งวิดีโอที่เราดูให้เข้ากับสภาพเครือข่ายที่เราใช้ ถ้าเราต้องการประหยัดอินเทอร์เน็ต ให้เราแตะโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ต ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยการลดคุณภาพวิดีโอ วิธีเล่น เฟสบุ๊ค ให้ประหยัดอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถทำได้ง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ